นี่นะคะ อยู่บนกระเช้า chairlift นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้ ใช่ นี่เขามาเล่นสกีกันค่ะ แต่เรามานั่งเล่นกันนะคะ อันนี้เราเล่นสกีไม่เป็นค่ะ นี่ขาวทั้งเขาเลย สวยงาม นี่เห็นไหมดูแล้วสวยงามมาก
ขาว
ดีที่วันนี้อากาศไม่ครึ้มอากาศเปิด
ตัวอะไรจะอยู่ได้นะ
ขาวทั้งเขา ดูนะดูนะ เดี๋ยวจะมีเขาเล่นสกีลงมากัน นั่นนั่นมันมาแล้วมาแล้วมาสองคนละ
นี่เดี๋ยวเราถ่ายมองไม่ชัดเลยอะ
มองไม่ชัดจริง
อืม
มาแล้วครับ มานักสกีลงมาแล้วครับ
ๆเห็นนะ
ลงมา
ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะเนี่ย
คู่
นั่นนั่นนั่นมาแล้ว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 
ด้วยครับผม
เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ ลงมาตรงนี้หน่อยสิ
เขาลื่นค่ะ
เอามาแล้วมาหลายๆคนเร็ว
นะเขามากันเป็นกลุ่มเลย
ๆมองไม่เห็นเลยอ่ะในโทรศัพท์เนี่ย
ใช่ มืดใช่ไหม
ใกล้กล้องแล้วนะครับ
ขาวไปหมดเลย
ใกล้กล้องแล้วครับ
มาหน่อยสิ
นี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหมเขาเล่นสกีกัน ส่วนเรามานั่ง chairlift ของเขาเล่น เพราะเราเล่นสกีไม่เป็นนะคะ อันนี้
นะปึ๊บปึ๊บแล้วนะ เห็นว่าเมื่อกี้มีแฟลชขึ้นแล้ว